ห้องทรงพระอักษร กระซิบ ฝ่าบาทจากที่คนของกองกำลังรักษาพระองค์รายงาน วันนี้เฉินเจ๋อหมิงนั่นกระทบกระทั่งกับท่างหยาง ซ้ำยังแตะต่อยกันที่โรงเหล้า ท่านว่า เขาคิดว่าตัวเองเป็นใคร กล้าดีอย่างไรมาทำร้ายคนของข้า ฝ่าบาทอย่าเพิ่งเกรี้ยวไปพะยะค่ะ รายชื่อผู้แสวงหาผลประโยชน์เข้าตัว หันกงกง ข้าได้ยินมาว่าเฉินเจ๋อหมิงผู้นี้เป็นพวกกตัญญูรู้คุณเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ทูลฝ่าบาทเป็นเช่นนั้นจริงๆพะยะค่ะ ก็ดี หากบิดาของเขาเป็นพวกหาผลประโยชน์เข้าตัว ข้าอยากจะรู้นักเขาจะเลือกเป็นขุนนางที่ภักดีหรือว่าเป็นลูกที่กตัญญู จวนสกุลเฉิน อาหารที่ค่ายทหารฝืดคอนักไหนเลยจะถูกปากเช่นที่บ้าน วันนี้มีโอกาสได้พักก็กินเยอะๆหน่อย ขอบคุณครับท่านพ่อ กบฏเฉินตูอยู่ที่ใด ตรวจสอบแน่ชัดแล้ว อดีตผู้ตรวจการแห่งเฮ่าโจว เฉินตูริอารับสินบนเป็นพวกหาผลประโยชน์เข้าตัว พวกหาผลประโยชน์เข้าตัว นำตัวไปขังคุกรอการไต่สวน ทหาร ปล่อยข้า ข้าถูกใส่ร้าย ข้ามิเคยทำเรื่องเช่นนั้น ท่านพ่อ ท่านเสี่ยวเฉิน อย่าขัดขวางเลย ดูแลตัวเองให้ดีเถิด ไป ท่านพ่อเป็นคนเที่ยงธรรมสุจริตมาโดยตลอดและไม่เคยพัวพันกับผู้อื่นมาก่อน เรื่องนี้จะต้องมีเงื่อนงำอะไรซ่อนอยู่เป็นแน่ หยิบชุดราชการของข้ามา ข้าจะไปเข้าเฝ้าฝ่าบาท นอกตำหนักไทอัน หยุดเดี๋ยวนี้ ความผิดระดับนี้คงทำได้แค่เพียงแก้ต่างกับฝ่าบาท ฝ่าบาทเป็นผู้มีคุณธรรมจะต้องล้างมลทินให้แก่พ่อของข้าได้เป็นแน่ ตู่อวิโฮช้าก่อน เจ้าบุกเข้ามาในเขตพระรากฐานของฝ่าบาทยามวิกาลหากเป็นการรบกวนฝ่าบาท ข้าเองก็คุ้มกะลาหัวเจ้ามิได้หนา ท่านกงกงได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิด หากฝ่าบาทถือโทษท่านแค่บอกว่าข้าบุกเข้ามาแล้วไม่มีใครรั้งไว้ได้ก็พอแล้ว กราบไปเถิด องครักษ์ทหารม้ารักษาพระองค์ตู่อวิโฮเฉินเจ๋อหมิง มีเรื่องขอเข้าเฝ้าฝ่าบาทเนี่ยนะ เรื่องนี้ยอมไม่ได้สามเหานัก เข้ามาให้หมดเถอะ เรื่องสำคัญอันใด ตู่อวีโฮจงไตร่ตรองให้ดีก่อนพูด ข้ายังมีราชฎีกาต้องตัดสินอีกมาก นี่ก็คือฝ่าบาทที่อวยพรให้ข้าเจริญก้าวหน้าใหญ่โต เขาเอื้อเฟื้อเมตตาเพียงนี้จะต้อง ขอฝ่าบาทไว้ชีวิตเฉินตู่ท่านพ่อข้าด้วย เขาละทางโลกและเกษียณมาหลายปีแล้วไม่เคยเป็นผู้หาผลประโยชน์เข้าตัว เขาจะรับสินบุญอะไรได้อย่างไร เหตุใดฝ่าบาทจึงเมินข้า ฝ่าบาทโปรดตรวจสอบให้กระจ่าง ได้สิ ในเมื่อเจ้ามีใจอยากจะแบ่งโทษจากพ่อเจ้า หานกงกงหยิบแส้ม้าที่แขวนบนกำแพงมาที ข้าเอามันแขวนไว้ที่นี่เพื่อเร่งเร้าขนนางโดยเฉพาะ นี่พะยะค่ะฝ่าบาท พร้อมแล้วหรือยัง พะยะค่ะ อึ สายตาแบบนี้ไม่พอใจหรือ มิบังอาจพะยะค่ะ เช่นนั้นก็จงเงยหน้าขึ้นมา แซ่นี้โทษฐานที่เจ้าไม่เคารพข้า แซ่นี้โทษฐานที่เจ้าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ข้าน้อยน้อมรับคำสั่งสอนของฝ่าบาท ขอฝ่าบาทตรวจสอบให้กระจ่าง ช่วยล้างมลทินให้กับพ่อข้าด้วยเถิด ใครบอกเจ้าว่าจบแล้ว คืนนี้เจ้าจะต้องมานอนปรนนิบัติข้า กระหม่อมทูลลาพะยะค่ะ เฮ้อ อะไรนะ นอนปฏิบัติ นอนปฏิบัติหมายถึงเรื่องอย่างว่านั่นน่ะเหรอ เอาจริงเหรอ เกิดเป็นชายไม่ว่าจะอย่างไรก็ไม่อาจถูกหยามเช่นนี้ได้ ข้าน้อย ข้าน้อยทูลลา เจ้าไม่สนหัวพ่อของเจ้าแล้วหรือ หากเจ้าก้าวออกจากประตูบานนั้นแม้แต่ก้าวเดียว ข้าจะถือว่าเรื่องในคืนนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เลือกสิ จะกลับไปเช่นนี้ หรือจะนอนปรนนิบัติที่นี่ ยังไม่รีบมาปลดเสื้อผ้าข้าอีก หรือจะให้ข้าปฏิบัติเจ้าหรืออย่างไร แม้จะพูดอยู่เพลาๆว่าข้ายอมแลกแม้กระทั่งชีวิตตัวเองเพื่อช่วยท่านพ่อ แต่จะให้นอนปฏิบัตินี่มันช่าง นี่นะหรือที่เรียกว่าลูกกตัญญู เจ้าไม่ยอมหรือ กระหม่อมไม่บังอาจพะเจ้าค่ะ มานี่ จะให้ข้าพูดอีกเป็นครั้งที่สามหรือ มือไม้สั่นระริกเชียวไม่เคยทำมาก่อนเหรอ เหิม ความเป็นความตายของท่านพ่ออยู่ในเงื้อมมือของฝ่าบาทแล้ว ไม่เลวนี่ นี่สิถึงจะได้รสชาติของผู้ปรนนิบัติหน่อย ปฏิกิริยาของเจ้าราวกับว่าข้าบังคับขืนใจ ฝ่าบาทไม่ใช่ มิใช่หรือ กลายเป็นข้าที่ปรนนิบัติเจ้าอย่างนั้นสินะ เฮือก สามหาว แย่แล้ว ข้าน้อยสมควรตาย ฝีมือไม่ดีแต่เจ้าอารมณ์นัก ทั้งๆที่ข้าพยายามแล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่สายนี้ แต่ทำเช่นนี้คงจะมีฝืนอยู่บ้าง สิ่งนี้คือยาล่องลอย เมื่อเจ้ากินเข้าไปจะไม่มีเรื่องไม่เหมาะพวกนั้นอีก หากเจ้าชอบก็เก็บเอาไว้เสีย แต่หากเจ้าไม่ชอบรั้นอยากจะทนทรมาน ข้าก็จะเอาไปเก็บ ข้า เงาะไม่มีทางให้ถอยแล้ว นี่อาจจะเป็นภาพลวงตาที่เป็นผลจากยานี้ ดูเผินๆแล้วฝ่าบาทไม่ได้เย็นชาเฉกเช่นปกติ แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ไม่อาจลืมเรื่องบ้าๆทั้งหมดนี่ได้เลย อ่า เหมือนกับที่ข้าคิดไว้ไม่ผิด ทวนด้ามยาวและม้าเหล็กกับไฟสงครามที่เป็นปณิธานของข้าตั้งแต่เด็ก ราวกับว่ากลายเป็นความฝันอันแสนไกล ข้ายอมสู้ตายอยู่ในความฝัน แต่จะไม่ยอมได้ฟื้นขึ้นมาในยามนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ